เมื่อกี้ข้าได้ทำลายศาลของไอเด็กนรกนั่นไปแล้ว ถ้าเจ้ายังดื้อดึงสร้างตำหนักให้มันอีกแล้วก็ไม่จบแค่นี้แน่คอยดู ทางด้านวิญญาณนาจากลับมาเนี่ยเห็นปีศาจทั้งสองร่ำไห้ก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ซึ่งบัดนี้เวลาได้ผ่านไปครึ่งปีแล้ว นาจาจึงไปรายงานให้อาจารย์ทราบไท่อีเจินเหยินเห็นว่าเคสนี้หลี่จิ้งเองก็ทำไม่ถูกนัก ในเมื่อนาจาได้แล่เนื้อคืนแม่เชือดกระดูกคืนพ่อไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยก็ย่อมไม่เกี่ยวข้องกัน ที่สำคัญเจียงจือหยาก็กำลังจะลงจากเขาคุนหลุนในอีกไม่ช้าแล้ว จึงให้ศิษย์ไปเด็ดดอกบัวมาวางบนพื้นเอามาพันเป็นกลีบเล็กๆ ปูเป็น3รูปแทนฟ้าดินและมนุษย์นำก้านบัวหักแทนกระดูก300ท่อนนำมาต่อกันนำเม็ดโอสถเซียนวางไว้ตรงกลางและใช้วิชาเสกชุบชีวิต วิญญาณนาจาก็ได้หลอมรวมและคืนชีพจากดอกบัว กระโดดออกมาเป็นร่างใหม่ใบหน้าสีขาวริมฝีปากแดง ในตามีแสงสูง1จ้าง6ฉือ กระโดดออกมาคุกเข่าต่อหน้าอาจารย์ จากนั้นเจินเหยินจึงพาไปในสวนและมอบทวนอัคคีเปลวไฟสีม่วงให้กับนาจา และมอบกงล้อวายุกงล้ออัคคีคู่กันเหยียบที่เท้าสองข้าง มอบวิชายันศักดิ์สิทธิ์ย่ามเสือดาวไว้บรรจุห่วงเฉินคุณผ้าแพรหุ่นเทียนหลิงและอิฐทองจินจวน จากนั้นไทอี่ก็บอกให้นาจาไปอย่างด่านเฉินถังกวนเพื่อชำระเรื่องราวกับหลี่จิ้งให้รู้เรื่อง นาจาจึงคำนับอาจารย์และเหยียบกงล้ออัคคีวายุไปยังด่านเฉินถังกวนในทันทีนะฮะ พอไปถึงก็ตะโกนท้าทายให้หลี่จิ้งรีบออกมา เมื่อนายทหารไปรายงานหลี่จิ้งกลับไม่เชื่อและตวาดว่าเหลวไหลไอ้นาจามันตายไปแล้วจะโผล่มาได้ยังไงกันแต่นายทหารก็รายงานต่อว่าท่านชายสามกำลังจะบุกเข้ามาแล้วทำให้หลี่จิ้งโกรธจัดรีบถือหอกขี่ม้าออกจากวังพอเห็นนาจาในมือถือทวนอัคคีมีเปลวไฟสีม่วงในตาเปล่งแสงโกรธเกรี้ยวจึงตกใจและด่าว่าไอ้ทรพีตอนมีชีวิตนำภัยมาให้สารพัดตายเป็นวิญญาณแล้วยังมารังควานเราอีกหรือไกรนาจาจึงตวาดว่าหลี่จิ้งข้ากับเจ้าไม่มีอะไรเกี่ยวกันแล้วเหตุใดจึงมาทำลายเทวรูปเผาตำหนักของข้าวันนี้ข้าจะชำระแค้นเจ้าซะและชิงเปิดเอาทวนแทงที่หัวทันทีหลี่จิ้งจึงรีบเอาหอกปัดป้องแต่สู้นาจาไม่ได้สู้ไปได้ 3-5 เพลงก็เหงื่อท่วมตัวจนหงายหลังไปเลยเมื่อเห็นท่าไม่ดีจึงรีบหนีไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นาจาจึงไล่ตามมาและพลางตวาดว่าวันนี้จะฆ่าเจ้าชำระแค้นให้ได้ไม่ให้กลับไปมือเปล่าแน่นอนคอยดูเนื่องจากกงล้ออัคคีวายุของนาจาเนี่ยเคลื่อนไวมากจนม้าของหลี่จิ้งเริ่มเหนื่อยหอบแล้วหลี่จิ้งจึงลงจากม้าหนีไปและใช้วิชาห้าธาตุหายตัวนาจาจึงหัวเราะ <laughs> วิชาหายตัวพื้นๆแค่นี้คิดว่าข้าจะไม่มีปัญญาหาเจ้าเลยหรือไงฮะจึงเร่งสปีดกงล้อหาหลี่จิ้งด้วยความเร็วดุจสายฟ้าในที่นั้นพอหลี่จิ้งรู้สึกว่าโดนลุกไล่เข้ามาเนี่ยจึงเกรงว่าแบบนี้ต้องโดนนาจาแทงตายแน่นอนทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงคนมาเป็นนักพรตหนุ่มรัดมวยผมเขาคือมู่จาบุตรคนรองของหลี่จิ้ง